สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรนะคะ วันนี้เราก็ มาอยู่กับบรรยากาศฝนตกอีกแล้วนะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงตอนเช้านะคะ ก็หยุดหยุดตกตกนะคะ หยุดหยุดตกตกตกทั้งวันเลยนะคะวันนี้ตกเรียบร้อยทั้งวันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็หยุดตกเพียงเล็กน้อย ไม่รู้ว่าจะตกอีกไหมคะ เพราะท้องฟ้าก็ ยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ วันนี้นะคะพ่อควานก็ได้พาทั้งสองพี่น้องนะคะ ย้ายอีกแล้วนะคะ ย้ายที่หลับที่นอนนะคะ เพราะที่ ที่นอนตรงที่อยู่ก็ นอนไม่ได้นะคะ นอนไม่ได้ ก็ต้องย้ายหลักอีกแล้ว ย้ายหลักอีกแล้วนะคะ ก็จะไปทางไหนนะคะ เราก็จะไปดูกันนะคะ ตอนนี้น้องๆก็ จอด กินต้นไม้ก่อนนะคะ ต้นอะไรเนาะนี่ อ๋อต้นมะขามเทศนะคะ ต้นมะขามเทศนะคะ ก็ถ้าเกิดฝนตกนะคะ ก็ จะต้องร้าย จะต้องย้าย ที่หลับที่นอนนะคะ แต่จะต้องย้ายที่หลับที่นอน เพราะเมื่อคืนอาจจะไม่ได้นอนนะคะ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะคะ จนถึงวันนี้เลยนะคะ
เก็บโอ้ย ไปเก็บไป เก็บไป เก็บเก็บ เก็บไปเฮ้เก็บไป เก็บ
พ่วงกันไปเลยนะคะ ทั้งสองพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะว่า สองพี่น้องจะนอนตรงไหนกันนะคะ นี่คือต้นมะขามเทศ ที่ป้าควาน ตัด ให้น้องทานนะคะ ก็ทานไม่หมดนะคะ แม่ควานก็เลยต้องเก็บไปให้ด้วย ทางแฉะมาก ลื่นด้วยนะคะ ทางแฉะมาก ลื่นด้วย อืม ดูทางนะคะ ต้องเดินดีๆ เดินไม่ดีนี่คือแบบ หงายท้องได้เลยนะคะ แล้วก็จะตามไปดูนะคะว่า เขาจะพาทั้งสองพี่น้องนะคะ ไปนอนอยู่ที่ไหนกันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแต้มไอ้
ลื่น ลื่นนะคะ แม่ควานขออนุญาตถอดรองเท้าเดินเลย เพราะไม่น่าจะ ไม่น่าจะเดินกับรองเท้าได้นะคะ จะเดินไปตาม สองพี่น้องกันนะ แฉะมากนะคะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ โอ้ยโอ้ย บุกป่าลุยดง ตรงนี้น้ำก็ มีขังบ้าง เล็กน้อยนะคะ น่าจะ น่าจะ แถวนี้ นะคะ ป่าไผ่
ยกขามวยเอา เออเอา
ตอนนี้สอง
โก้ถอย
สองพี่น้อง หาทานใบไผ่นะคะ ทานยอดไผ่อยู่นะคะ ตอนนี้ ได้เปลี่ยนอาหารบ้างนะคะ ได้กินต้นไม้บ้าง อันไหนที่เขากินได้นะคะ
โอ้ย
เขาก็จะกินนะคะ
เอา
ไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูนของเราก็บังพี่พลอยมิดแล้วนะคะ มิดเลยนะคะ บังมิดเลยนะคะ ตัวสูง มันจะสูงกว่าด้วยนะคะ เพราะ เหมือน น้องเพชรจะมีกระดูกสันหลังที่ น่าจะสูงกว่าพี่พลอยเล็กน้อยนะคะ
เออ ไอ้
จะไปหากินแล้ว
โอ้ย
ปิ้งกัดหรือเปล่า
เอา
ดูทั้งสองพี่น้องนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> จะแอบไปในกอไผ่แล้ว
เออ ถอยอ่ะที่ไอ้แต่ก็ถอยกับเจียงฮะ
<laughs>
ถอยมา ไอ้เฮ้ยเฮ้ยคือไปอี
หาย หายไปในกอไผ่แล้วนะคะ
เฮ้ยคือไปอี ฮะ งัดถอยกับเจียงฮะ ฮะ
พอควานล่ามไม่ทันนะคะ <laughs> น่าจะไป หาอะไรทานก่อนนะคะ หาอะไรทานก่อน
ถอยมา
เห็นแต่ดาบ
เอ๊ะ
ไม่ไหวแล้วครับมาไม่ไหวแล้ว น่าจะไปมุดหาหน่อไม้ ทานบ่ ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามชม ช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ